นี่ พอจะดูก้อนเหล็กนี่มันคือเหล็กอะไรวะ พอใช้ไม่ตู้เลยอ่ะนี่
นี่ต้องใส่ลงลู ใส่ลง
นายดูดิ
ใส่ลงลู ลงลูตรงนี้ตรง
ไหนอ่ะ
นี่ต้องใส่ช่องสองนี่ฮึตรงนี้ต้องใส่ลงสองนี่
มาจะพอต่ำไม่ดูดิ
เดี๋ยวดูได้อย่างใส่ได้ ไอ้นี่ใส่ไม่ได้
อ๋อนี่เคยทำรุดเลวมันต้องใช้โน้ตนู่นต้องกันโน้ตออกมา
พี่บุญ
อ๋อพี่บุญต้องบิดเบาๆเลยอ่าอันนั้นยังใช้ได้ไหมอ๋อ
นี่ ใส่ได้
เอาใช้ได้เหรอเอาไปไว้เลยเก็บไว้ในลังเลย เก็บไปไว้ในลังเลย
เริ่มมาร์กเลย
เรือหมากอะไรเลยเยอะแยะเกินไปแล้วนั่นเนี่ย เดี๋ยวพอจะซ่อมตัวนี้ก่อน มาดูว่าเป็นเหล็กอะไรกัน
อันนี้อันนี้เครื่องบินน้ำ
อันไหน
อันนี้
จะมาเปลี่ยนรางได้ไหม
ได้นี่ นี่ก็
อ๋อมันคือเครื่องบินน้ำ
มันสามารถลอยบนน้ำได้
ใช่มันขึ้นลงในน้ำได้ใช่ไหม เครื่องบินได้เป็นเหมือนหุ่นยนต์ล่ะ เอาไว้เลยนะหาได้ใช้ได้
อันนี้จะเป็นเรือ
ผมไม่ใช่ตีแล้วนะเลยนี่แต่ว่า
อันนี้ก็เป็นเรือ
เอาเป็นเรือเอาเปล่งรางดูดิมาเปล่งรางดูดิเป็นเรือ
อันนี้พังแล้วห้ามใส่
อันไหนอ่ะ
อันนี้อันสีแดงนี่
เอานู่นปังเร็วเป็นกองเลยนู่นปังเร็วนู่น เดี๋ยวมันปังได้เพื่อนู่นทำไมปังเยอะแยะจัง ตรงนี้เกิดอะไรนี่
นี่ อันนี้หัวเรืออันนี้ก็
หัวอะไรนะ
หัวเรือ
หัวเรือ
ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ปืนอยู่ข้างหน้าเรือ
อ๋อมันคือเรือทหารเนอะ
เอาแก๊สอย่างใช้ได้
เอาใจได้เก็บเลย ได้เยอะเลยยังในลังนั้น อ๋อน่าเหรอได้นิดเดียวเอง
อันนี้ต้องนับดูนะ
ไม่ต้องนับไหมนี่มันเยอะเกินไปพี่พูดนับไม่ไหวไหมมันยังอีกเยอะเนอะ
ใส่เดี๋ยวดูก็ต้องพันอัน ใส่เดี๋ยวดูเต้า
เอาเก็บไปหมดเลยนะอันนั้นจ่ายได้เดี๋ยวที่เหลือพอจะเอาไปทิ้งเลยเพราะมันเสียเลยเอา มันเต็มบ้านเลยตอนนี้ก็เช้าตาแต่กล้องเล่นบีบุญนี่
ไอ้นี่อันอันไม่
มันเกิดอะไรนั่น
นาฬิกาหรือฮะอันนี้ก็ไอรอนแมน
ซึ่งมันเสียได้ยัง มันยังกดได้ไหม
ยังก็ได้เดี๋ยวนะ
อ๋อ
อันนี้มันไม่ออกบ่าเอาทิ้งอันเก่า
เอา อะไรเลย
อันนี้แหละกว่านั้นอย่างไม่ที่มันเก่าแล้ว
มันเกิดอะไรอ่ะ
นี่ ที่ใช้มือวันนี้
แต่มันมีเสียงไหมอันนั้น
ไม่มีแล้ว
อ๋อมันซีเบงเร็วเนอะ มันปังเร็ว
อมใส่ไม่ได้แล้ว
เอา
นี่คือการลอบนี่คือการลอบที่การลอบอัน
ฮะ เราไปได้อ่ะ
ที่การลอบตัวเล็กอัน แต่เดี๋ยวมันทิ้งแล้วนี่
พุ่นเก็บไว้เลยไหมเมื่อกี้นั้นอ๋อก็คือชิ้นส่วนของของของตัวเล็กเป็นสัญลักษณ์ลบใช่ไหมเครื่องไม้ลบใช่ไหม คุณไหวไหนเลยดิ
นี่ไง
อ๋อนี่ไง
บุญเจอสินช่วงของมัน
อ๋อแสดงว่ามันยังใช้ได้เลย
นี่ เจอตรงนี้
ใช่ไหม มันยังใช้ได้ใช่ไหม
บุญเจอมัน
อ่า ใช้ใช้ได้ก็เอาไว้เลย
บวกอันคือการรวมกัน
ใช้บวกก็คือการรวมกัน ถึงเจอแต่ยังเครื่องไม้บวก
ยัง อันนี้
นี่อันนี้เครื่องไม้บวกไหมอันนี้
แต่ว่ามันพัง
นี่
แต่ว่าไม่มีมือ
ถึงห้าดูดิมือมันอยู่ไหนนี่แหละพอหวานั้น พอว่ามือมันอยู่ในกองนี่แหละ
แต่น่าจะไม่สักมือ
พอว่าอยู่ในกองนี่แหละคุณลองห้าดูตามมือมัน บวกนี่มันเป็นหุ่นยนต์ได้ไหม
เอ้ยนี่ไง
นี่อ่ะอ๋ออันนั้นมาเจอเลยเว้ยเนอะ คุณ
ข้างหนึ่ง
คุณประกอบกันเลย
นี่ถ้าใช่มันโดดหลุดตรงนี้
ประกอบได้ไหมอ่ะ
เอ้ยยังมันตอนนั้น
แจ้งมาตอนนั้น
แต่ว่าเลือกอีกข้างก่อน
อีกข้างลองหาดูที่ ลองหาดูอีกข้างอยู่ไหน
เลโก้นี่
อ๋อยังใช้ได้ ลองหาดูที่มันอยู่ไหนวะ
อุดยาก จิ้ง
เอามาตั้งไว้ก่อนเอามาตั้งไว้ก่อน
จิ้งจอก
ไหน
นี่ไงจิ้งจอกหางคาดให้เพื่อนเพื่อนเล่
เอา เคยทำมันเนาะ
นี่ให้เพื่อนเพื่อน
เอามีจิ้งจกด้วย
แกจริง
ไม่เยอะ
นี่
อ๋อ
ห่างคาด
อ๋อพี่ป้าอยากเอาจิ้งจก อ๋อ พี่ป้าชอบจิ้งจกใช่ไหม
อย่าได้
เออ เจ้าวิ่งทำไมเอา นั่นจิ้งจกอ๋อลูกจิ้งจก
ใช่ห่างคาด
อ๋อ พี่ป้าหลักกินนั่งจิ้งจกใช่ไหม นู่พี่ป้าจับจิ้งจกกินแล้วเด็กเด็กเด็กนู่
อุ้ยจะตายเลย
นี่แหละ อืมนี่คือตัวกินจิ้งจกนะ อืม อย่าไปทำมันนะคุณอย่าไปทำอย่าไปทำมันให้มันวิ่งไปเองมันเนี่ยอ่า เอาพี่คุณมามาดูกองเล่นนี่มากองเล่นของตัวเองนี่
ต่อไป มาอาหารแก้มต่อไป
จ่าย
เลโก้แล้ว
นี่โก้แล้ว อย่ามาเจอต้องบอกพอด้วยนะ